สวัสดีครับผมครูเอกนะครับเป็นประจำทุกวันนะครับทางช่อง YouTube ครูเอกเลขพยากรณ์แล้วก็ทางชั้นเรียนเลขพยากรณ์นะครับวันนี้มาช้านิดนึงเพราะว่า <coughs> งานเยอะด้วย <coughs> แล้วก็วันนี้ก็ตั้งแต่เช้าเลยครับเป็น วันเกิดอะตั้งแต่เป็นวันหยุดนะเป็นวันเกิดปุ๊บก็ตื่นเช้ามาก็ใส่บาตรใส่บาตรเสร็จผมก็ ก็ต้องมีคิวสอนเช้ามีมีจองคิวสอนส่วนตัวช่วงเช้านะครับไปถึงบ่ายเลยบ่ายสองบ่ายสาม เสร็จปุ๊บตอนบ่ายผมก็เคลียร์งาน ส่วนตัวเรื่องอื่นๆนะครับ ตอนนี้ลืม <laughs> ลืมว่าเราลืมอะไรวันนี้นะครับพอเราก็เตรียมกับข้งกับข้าวอะไรกันทำก็เลี้ยงวันเกิดปกติครับก็ซื้อคงซื้อเค้กมาเป่าเสร็จปุ๊บนี่ลืมอะไร อ๋อลืมอัดคลิปนะครับอ่ะมาแล้ววันนี้นะครับ มาแล้ววันนี้ไม่พลาดแน่นอนนะครับ สำหรับเลขกลุ่มนี้นะเป็นเลขกลุ่มพิเศษที่ อ่าผมขอเรียนก่อนว่า <coughs> เมื่อวานเนี่ย มีอ่ามี อ่าในเพจนะครับมีผู้ติดตามในเพจนะก็มาสอบถามอะไรกันเนี่ยเราถามหาเลขที่กลุ่มศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ สองอ่าประมาณเดือนหน้าเนี่ยเพราะว่าคิวเนี่ยจะหมดประมาณเดือนหน้าจะมีคิวนะครับเป็นโปรเจกต์ผมมองว่าเป็นโปรเจกต์พิเศษเพราะว่าเขาบอกว่าครู หาศูนย์ ศูนย์ หนึ่งถึงศูนย์ ศูนย์ เก้าไม่เจอเลยเนี่ยผมก็เลยถามว่า จะขอไหม ถ้าขอเนี่ย ผมจะได้เรียงให้เลยสิบวันศูนย์ ศูนย์ หนึ่งถึงศูนย์ ศูนย์ เก้านะครับเอ่อเก้าวันเนี่ยอ่าศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ เก้า เก้าวันเดี๋ยวผมจะเรียงให้เลย เขาก็เลยขออาจจะมีโปรเจกต์นะครับประมาณเดือนหน้านะพอหมดอะไรคิวคิวเนี่ยนะครับก็เรียงไว้ให้แล้วนะครับโปรเจกต์อ่าเหมือนรหัสอ่านักสืบนะศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ หก ศูนย์ ศูนย์ เจ็ด ศูนย์ ศูนย์ แปด ศูนย์ เก้านะครับอ่าเดี๋ยวเลขศูนย์นะเพราะว่าผมมองว่าเดี๋ยวเนี้ย ทุกคนเริ่มเริ่มพออ่านไปเรื่อยๆแล้วรู้สึกว่าเฮ้ย ทำไมเขาถึงให้เลี่ยงเลขศูนย์มันเป็นยังไงนะครับมันมีแนวทางแบบไหนอะไรยังไงประมาณเนี้ยนะครับก็เดี๋ยววันนี้ก็มาดูคู่นี้กันก่อนหรือว่าเลขกลุ่มนี้กันก่อนนะครับ เดี๋ยวไอ้ชุดใหญ่เนี่ยเดี๋ยวเจอแน่นะครับอ่าวันนี้เป็นกลุ่มเลขศูนย์ สอง สี่ สี่ สอง ศูนย์นะครับผมตั้งชื่อว่าเป็นศิลานีผู้อ่อนโยนคำว่าศิลานีสำหรับผมคือการให้คำปรึกษาลืมบางทีเราจะมองไปที่สองหก อ่าสองสี่อะไรพวกนี้ซึ่งสองสี่นี้ก็มีแล้วนะครับสองหก สี่หกอะไรพวกเนี้ย นะครับแต่อย่าลืมว่าศูนย์ สองเขาก็มีข้อเด่นเหมือนกันศูนย์เนี่ยนะครับละไอ้ไม่ใช่ศูนย์มฤตยูเนี่ยเขามีข้อเด่นก็คือว่าเขารู้แทบจะทุกอย่าง แต่อยู่ที่ว่าเขาจะทำหรือไม่ทำแค่นั้นเองแต่สองเนี่ยก็คือเข้าถึงทุกคนพอมันถึงพอมัน ความหมายสั้นๆพอมันรวมกันเหมือนกับว่าคนคนนี้เข้าใจความรู้สึกของคนอื่นได้ดี นะครับได้ดีถ้าไปในทางที่ดีนะครับสามารถให้คำปรึกษาได้เป็นอย่างดี เป็นอย่างดีทีเดียวผมถึงบอกว่านี่เป็นศิลานีของแท้ที่เข้าถึงผู้คนได้จริงๆ หลายคนจึง มองว่าเอ๊ะทำไมสองศูนย์เนี่ย ถึงมีความมีเสน่ห์บางบางที่ก็ทำนายว่ามันมีเสน่ห์มีแรงดึงดูดอะไรนู่นนี่นั่นนะครับ ย้อนกลับไปดูที่เลขศูนย์สองนะครับศูนย์สองสำหรับผมผม ผมตั้งชื่อว่าที่สุดของความอ่อนไหวเพราะว่าเขารับเรื่องเยอะในเรื่องของ ความรู้สึกของคนเขารับเยอะมากพอรับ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 แล้วเขาไม่ค่อย ไม่ค่อยจะแบบว่า จะเอาไปปล่อยให้ใครหนักกว่าสองหกหนักกว่าสองสี่ สองสองคือหนักกว่าเยอะนะครับในทางด้อยของเขาแต่ทางเด่นของเขาก็คือถ้าเกิดว่าเขาได้ให้คำปรึกษาใครแล้วคนที่ได้รับคำปรึกษาส่วนใหญ่แล้วจะรู้สึกหลงหลงรักคนคนนี้ว่าเออแบบเข้าใจได้อย่างลึกซึ้งละเอียด นุ่มนวลมากๆอะไรประมาณนี้เลยนะครับเพราะฉะนั้นข้อเด่นของคนคนนี้ก็อยู่ในที่การให้คำปรึกษาคนด้วย แต่ข้อด้อยอีกอย่างหนึ่งที่ต้องต้องระวังก็คือเนื่องจากว่าเขาเป็นคนที่ค่อนข้างจะรับเรื่องเยอะนะครับพอค่อนข้างจะรับเรื่องเยอะพอรับเรื่องเยอะแล้วก็ มันก็ไม่ค่อยเขาเรียกว่าอะไร แล้วไม่ค่อยมีทางออกอ่ะก็เลยกลายเป็นคนที่ค่อนข้างจะอารมณ์อ่อนไหวง่ายมากๆนะครับในในในมุมลบนะก็คือถ้าเกิดรับมาแล้วไม่ปล่อยไปทางอื่นก็อาจจะเกิดอาการทางแบบ <laughs> เขาเรียกว่าอะไร อาการทางร่างกายพวกเพ้อพวกอะไรอย่างเงี้ยได้อย่างเงี้ยนะครับคือก็เครียด มันเป็นความเครียดที่เกิดจากการเก็บเก็บความรู้สึกของคนอื่นร้องไห้ง่ายบ้างอะไรพวกเนี้ยก็จะมีบ้างนะครับ อ่านี่คือด้านด้านด้านของศูนย์สองคราวนี้มันเจอศูนย์สี่ยิ่งหนักเข้าไปใหญ่เลยในด้านด้อยก็คือสองสี่เนี่ยเขามีความรับผิดชอบ คือเป็นคนที่ให้คำปรึกษาแล้วรับผิดชอบในสิ่งนั้นๆเป็นกัลยาณมิตรที่ดี สำหรับผู้ที่เข้าอกเข้าใจกันอะไรเงี้ยเรียกว่า ทำให้เลขคู่นี้ถูกเรียกว่าเป็นเมตตามหานิยมเพราะว่าเขาเข้าใจที่จะสื่อสารกับคนได้เป็นอย่างดี แต่พอมาอยู่กลุ่มสองศูนย์จะยิ่งแบบว่าเข้าลึกเข้าไปอีกนะครับกลายเป็นคนที่รับฟังสุดๆอ่ะนะครับเป็นคนที่รับฟังสุดๆในมุมดีของเขาอ่ะนะครับเป็นคนที่รับฟังสุดๆเลยแต่ในมุมด้อยก็คือ เขารับเรื่องทุกอย่างแล้วเรื่องทุกทางแล้วบางทีแทบจะเอาตัวเองอ่ะ <laughs> ไป ไปแบบช่วยเขาเลยอ่ะ เหมือน เหมือนโดนมีดบาดแล้วเจ็บอ่ะแล้วเจ็บมากกว่าคนโดนอ่ะนึกออกไหมประมาณนั้นแหละคนจะเป็นคนประมาณนี้นะครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่ต้องระวังก็คือเรื่องของอารมณ์ที่มันค่อนข้างจะอ่อนไหวมากๆถึงแม้แต่ช่วงไหนที่จิตดีๆจิตนิ่งๆเนี่ยจะมีความสามารถในด้านการให้คำปรึกษาหรือการช่วยเหลือ คนอื่นก็ตามทีนะครับคราวนี้ นอกจากเรื่องที่พูดมานี่เป็นเรื่องเด่นๆของเลขกลุ่มนี้นะครับนอกจากเรื่องที่พูดมา ก็ขอแบ่งเป็นด้านๆแล้วกันนะครับด้านแรกก็คือด้านบุคลิกผมมองว่าคนนี้บุคลิกดู ดูอ่อนโยนดูเข้าถึงได้ง่ายดู แน่นอนมันมีศูนย์อาจจะดูรู้สึกแบบ เอ๊ะคนคนนี้จะเอาไงแน่นอนแน่นอนหรือไม่แน่นอนแต่ผมมองว่า สองศูนย์เนี่ยถ้าเป็นเรื่องของบุคลิกภายนอกเขาดูแบบ มีความเขามีความแตกต่างอ่ะมีความแตกต่าง อย่างเช่นสองสี่มันน่ารักใช่ไหมแต่มีความน่ารักที่ดูแตกต่างที่มันดู จะบอกว่าเด่นก็ก็ไม่เชิงแต่บอกว่า ดูไม่ดีเลยก็ไม่เชิงแต่ว่าก็คือ น่ารักน่ารักในเชิงรูปแบบของเขาเองอ่ะนึกออกไหมจะบอกว่าคล้ายๆเก้า เก้าสองอ่ะนึกออกไหมศูนย์สองคล้ายๆเก้าสองแหละแต่นี่คือแบบ เป็นตัวของตัวเองมากๆนะครับผมก็ยังมองว่ามันก็ยังดูดึงดูดดีอยู่ นะเพราะสองอ่ะเพราะศูนย์เนี่ยมันไปถ้าไปทางดีมันจะไปสุดทางใช่ไหมแล้วมารวมกับสองความอ่อนนุ่มความอ่อนโยนความเข้าถึงผู้คนอะไรพวกนี้มันก็ยิ่งทำให้แบบเออมันดูดีมีเสน่ห์หลายครั้งที่ศูนย์สองถูกถูก ทำนายว่า มีมีแรงดึงดูดทางเพศหรือว่าดึงดูดทางบุคลิกร่างกายที่ดี ที่มารวมกลุ่มนี้ผมเลยมองว่าถ้าเป็นด้านหน้าๆนะครับผมมองว่าเออก็ยังโอเค ก็ยังมองว่าเออยังบุคลิกยังดูดึงดูดดีนะครับส่วนตรงกลางวิธีการทำงานเนี่ย เป็นคนที่ค่อยๆถ้านอกจากเรื่องเรื่องการให้คำปรึกษาหรือเรื่องการเจรจาแล้วเนี่ยเขาเด่นเรื่อง เรื่องของการลงมือทำที่ค่อนข้างจะทำอะไรละเอียดละเอียดอยู่พอสมควร นะครับคือเหมือนว่าเวลาลงมือทำอะไรก็ทำ มันอาจจะทำให้รู้สึกแบบบางอย่างก็ดูช้าแต่บางอย่างที่เขาถนัดอยู่แล้วนะครับผมมองว่าเขาก็ทำได้เร็ว ไม่ได้ไม่ได้ช้าเท่าไหร่นะครับถ้าถนัดอยู่แล้วแต่ถ้ายังไม่ถนัดก็จะต้องแบบ พิถีพิถันหน่อยแต่ก็สามารถเอาตัวรอดได้ในในงานที่ไม่เคยทำมาก่อนนะเพราะอย่างน้อยศูนย์สองเนี่ยเขาจะมีความสามารถที่จะ ศึกษาหรือว่ามองอะไรได้ชัดแล้วพอจะคำทางไปได้นะครับการทำงานก็ให้กลางๆแล้วกันนะครับส่วนเรื่อง เรื่องความคิดอันนี้ผมให้ drop ลงนิดหนึ่งก็คือ เนื่องจากว่าถ้าการตัดสินใจในลักษณะเชิงแบบนี้ การที่จะรับรับรับเรื่องมาเยอะๆจนเกินไปเนี่ยมันทำให้อาจจะ ส่งผลถึงเรื่อง ความเครียดสะสมระยะยาวได้อาจจะทำให้อารมณ์มันดูแปรปรวนขึ้นลงไม่แน่นอน สักนิดหนึ่งนะครับก็ถ้าเกิดว่ารับเรื่องอะไรก็อย่าใจดีเกินไปก็คือตัดตัดอะไรไม่สำคัญก็ตัดตัดออกไปบ้างนะครับไม่ต้องรับหมดก็ได้นะครับวิธีการแก้ไขนะถ้าเกิดว่ามีเลขนี้ครับก็ไม่ต้องรับทุกอย่างอ่ะ ถ้ารู้สึกว่าตัวเองรับทุกอย่างก็ <laughs> ก็ปล่อยปล่อยบ้างก็ดีนะครับแต่ถ้าเป็นเรื่องของแนวคิดที่ออกมาจากคนกลุ่มนี้แนวคิดที่จะทำนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยผมมองว่าก็ก็ยังโอเคนะคิดออกได้จัดการอะไรได้ในในส่วนของตัวเองนะแต่ถ้าเป็นเรื่องคนอื่นเนี่ยก็อย่าไปรับเยอะถ้ารับเยอะมันจะปวดหัวมันไปแก้ไขให้เขามันก็มันก็ใช่เรื่องนะ นะครับประมาณนี้ส่วนเรื่องความรักบุคลิกภายนอกโอเคแต่ เรื่องจิตใจต้องระวังคุณเป็นคนอ่อนไหวขาดความมั่นคงทางอารมณ์มากถ้าคุณรักใครแล้วเกิดมันมีปัญหาเรื่องความรักไม่ว่าจะ ไม่ว่าจะโดยแนวทางแบบไหนไม่ว่าจะเป็นการรักซ้อนการรักหลายคนหรือการที่แบบว่าทำให้คุณ มีคู่ทะเลาะกันอะไรพวกนี้มันด้วยความอ่อนไหวของจิตใจมันทำให้อาจจะเป๋ได้ในเรื่องความรัก ไม่ว่าจะไม่ว่าจะปัญหาด้านไหนนะ <laughs> ปัญหาแบบทะเลาะกับแฟนก็ขี้งอนอะไรเงี้ยก็มีบ้างนะครับหรือว่าปัญหาที่แบบมีคนมาจีบเยอะอะไรนู่นนี่หรือแม้กระทั่งปัญหาที่แบบ ไปชอบคนนั้นคนนี้มันก็มี มันก็มีโอกาสเพราะว่าเป็นคนที่ ไปง่าย <laughs> เรื่องแบบนี้ไปง่ายนะครับ ก็ก็ระวังนิดนึงนะ ส่วนเรื่องอ่าการเงิน ผมมองว่า หาเงินเก่งนะ หาเงินเก่งในระดับอืม คือมีกินอ่ะมีถ้าแบบเรื่องหานี่หาแบบมีมีอยู่มีกินได้เลยแต่เรื่องใช้เนี่ยก็ต้องอย่าอย่าพยายามให้ใครยืมอย่าพยายามให้ใครยืมนะเพราะมันเป็นผนวกกับการแบบเป็นคนใจอ่อนใช่ไหมถ้ามีปัญหาเรื่องแบบว่าให้คนนั้นคนนี้แบ่งยืมนู่นนี่นั่นคือมันจะอาจจะสะสมระยะยาวได้อันเนี้ยอันเนี้ยอันเนี้ยให้ระวังนิดนึง แต่ถ้าเป็นเรื่องของตัวเองส่วนตัวเองใช้อะไรใช้เงินอะไรไม่เท่าไหร่แต่ส่วนใหญ่แล้วเงินที่มันออกง่ายมันออกง่ายไปกับผู้คน ไปกับคนที่ใกล้ชิดอะไรพวกเนี้ยก็ต้องระวังแต่เรื่องหาผมมองว่าโอเคครับหาเก่ง นะครับในนี่ก็คือภาพรวมทั้งหมดของเลขกลุ่มนี้ก็น่าจะเป็น ที่ตอบโจทย์ของคนที่สนใจนะผมมองว่าเออก็มันก็ไม่ได้เลวร้ายอะไรมากแต่ก็ให้ระวังหลักๆก็เรื่องความรู้สึกนะเรื่องความคิดแนวคิดแล้วก็เรื่องการเงิน นะครับส่วนด้านอื่นก็โอเคนะครับการทำงานก็ อ่า ก็อย่างว่ามันมีสองสีด้วยมันอาจจะดูชัดขึ้นหน่อยแต่พอพอเป็นศูนย์สองเนี่ยเขาได้เด่นเรื่องของแนวคิดไอเดียที่มันจะออกมาถึงคนอื่นมันจะโอเคโอเลยนะครับ จินตนาการจินตนาการก็ก็ใช้ได้พอสมควรอ่ะโอเคขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามทั้งทางช่อง YouTube แล้วก็ทางชั้นเรียนเลขพยากรณ์สำหรับวันนี้อาจจะมาช้านิดนึงครับแต่ก็มาแน่นอนครับยังไงก็ต้องบอกไว้แล้วว่าเออจะมาทุกวันนะครับ โอเควันนี้มาแล้วขอบคุณทุกท่านที่ติดตามมากครับทั้งทางชั้นเรียนแล้วก็ทางช่อง YouTube สำหรับวันนี้ขอบคุณครับสวัสดีครับ